จิตใจที่เบาสบายเริ่มต้นจากการเข้าใจว่า ไม่มีอะไรคงทนถาวรในโลกนี้ สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งในช่อง สู่ความสงบด้วยธรรม คืนนี้เรามาพักใจกับธรรมะ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของชีวิต และเรียนรู้วิธีปล่อยวางความผูกพันที่ทำให้ใจหนักอึ้ง เมื่อเราเข้าใจความจริงของสรรพสิ่ง จิตใจจะค่อยๆเบาขึ้น และชีวิตจะเริ่มไหลไปอย่างราบรื่นและสงบมากขึ้น ในชีวิตประจำวัน เรามักจะยึดติดกับสิ่งต่างๆมากมาย บางคนยึดติดกับทรัพย์สิน บ้าน รถ เงินทอง บางคนยึดติดกับความสัมพันธ์ ยึดติดกับบุคคล บางคนยึดติดกับความคิด ความเชื่อ หรือแม้แต่ภาพลักษณ์ของตัวเอง การยึดติดเหล่านี้ทำให้ใจของเราหนักไม่เป็นอิสระ เพราะเราพยายามเกาะเกี่ยวไว้กับสิ่งที่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่สามารถยึดไว้ได้ตลอดไป พระพุทธเจ้าทรงสอนเราว่า สิ่งทั้งหลายในโลกนี้มีลักษณะสำคัญ3ประการ ประการแรกคือความไม่เที่ยง หรือที่เราเรียกว่าอนิจจัง ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรคงที่ถาวร ดอกไม้ที่บานสวยงามในวันนี้ ก็จะเหี่ยวแห้งไปในวันข้างหน้า ร่างกายที่แข็งแรงในวันนี้ ก็จะเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา ความรักที่แรงกล้าในวันนี้ ก็อาจจางหายไปเมื่อเวลาผ่านไป แม้แต่ความคิด ความรู้สึกของเราเองก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ประการที่สองคือความเป็นทุกข์หรือทุกขัง ความทุกข์นี้ไม่ได้หมายถึงความเจ็บปวดเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงความไม่สมบูรณ์ ความไม่น่าพึงพอใจ ความหนักอึ้งที่เกิดขึ้น เมื่อเราพยายามต่อต้านความเปลี่ยนแปลง เมื่อเราต้องการให้สิ่งที่ไม่เที่ยงนั้นเที่ยง ต้องการให้สิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงนั้นอยู่กับเราตลอดไป ความทุกข์ก็เกิดขึ้น และประการที่สามคือความไม่ใช่ตัวตน หรืออนัตตา สิ่งทั้งหลายไม่มีแก่นสารที่แท้จริง ไม่มีตัวตนที่เราสามารถเป็นเจ้าของหรือควบคุมได้ อย่างร่างกายของเราเอง เราไม่สามารถสั่งให้มันไม่เจ็บไข้ได้ป่วยได้ ไม่สามารถสั่งให้มันไม่แก่ ไม่เฒ่าได้ เราไม่ได้เป็นเจ้าของร่างกายนี้อย่างแท้จริง เราเพียงแค่ยืมมันมาใช้ชั่วคราวเท่านั้น เมื่อเราเข้าใจความจริง3ประการนี้ เราจะเห็นว่าการยึดติดกับสิ่งที่ไม่เที่ยง ไม่แน่นอน และไม่ใช่ตัวตนของเรานั้น เป็นเหมือนการพยายามกอดเอาน้ำไว้ในมือ ยิ่งกอดแน่น น้ำยิ่งไหลหลุดลอดนิ้วออกไปมากขึ้น ยิ่งพยายามยึดมั่น เราก็ยิ่งทุกข์มากขึ้น การยึดมั่นถือมั่นในทางพุทธศาสนา เรียกว่าอุปาทาน คือการที่จิตของเราเข้าไปเกาะเกี่ยว ผูกพันไว้กับสิ่งต่างๆ ทำให้ใจไม่เป็นอิสระ อุปาทานนี้มีหลายระดับ บางคนยึดติดกับรูป กับรส กับกลิ่น กับเสียง บางคนยึดติดกับความสุข ความสบาย บางคนยึดติดกับความคิดเห็นของตัวเอง จนไม่สามารถรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นได้ บางคนยึดติดกับตัวตนของตัวเอง จนกลายเป็นความหลงในตัวตน แต่เมื่อเราเริ่มเห็นความจริงของสรรพสิ่งว่าทุกอย่างไม่เที่ยง เราจะเริ่มคลายความยึดมั่นถือมั่นนั้นลงทีละน้อย ทางพุทธศาสนาเรียกสภาวะของการคลายกำหนัดนี้ว่า วิราคะ คือความคลายความเสน่หา ความผูกพัน ความยึดมั่นในสิ่งต่างๆลงไป วิราคะไม่ได้หมายความว่าเราต้องละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต หรือต้องหนีไปอยู่ตามลำพังในป่า แต่หมายถึงการอยู่กับสิ่งต่างๆ ด้วยใจที่เบา ไม่เกาะเกี่ยว ไม่ผูกมัด เมื่อเราเข้าใจว่า บ้านที่เราอยู่ รถที่เราขับ เงินทองที่เรามี หรือแม้แต่ร่างกายของเราเอง ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ เราก็จะเริ่มใช้ชีวิตกับสิ่งเหล่านั้น ด้วยความรู้สึกที่แตกต่าง เราดูแลบ้านให้ดี แต่ไม่ยึดติดว่ามันต้องสวยงาม หรือใหญ่โตเกินความจำเป็น เราใช้รถให้เกิดประโยชน์ แต่ไม่ผูกใจว่ามันต้องเป็นรถหรูที่ทุกคนต้องชื่นชม เราดูแลร่างกายให้แข็งแรง แต่ไม่เครียดเมื่อพบว่ามันเริ่มเสื่อมโทรมไปตามวัย การมีเงินทองมากมายก็เช่นกัน หลายคนคิดว่าเมื่อมีเงินมากแล้วจะมีความสุข แต่ในความเป็นจริง คนที่มีเงินมากมักจะมีความกังวลมาก กังวลว่าเงินจะหมดไป กังวลว่าจะเก็บไว้ที่ไหนให้ปลอดภัย กังวลว่าจะต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่ ยิ่งมีมาก ยิ่งยึดมาก ใจก็ยิ่งหนัก การมีเงินพอใช้พอเพียง รู้จักแบ่งปันให้ผู้อื่น และไม่ผูกใจกับมันจนเกินไป จะทำให้เรามีความสุขและสงบมากกว่า ความสัมพันธ์กับคนที่เรารักก็เช่นเดียวกัน เรารักพวกเขา ห่วงใยพวกเขา แต่เราไม่ควรยึดติดจนเกินไป ทุกคนมีชีวิตของตัวเอง มีทางเดินของตัวเอง บางครั้งคนที่เรารักอาจต้องจากเราไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุใด เมื่อถึงเวลานั้น หากเราเข้าใจความไม่เที่ยง เราจะสามารถปล่อยวางได้ด้วยความเข้าใจ แทนที่จะยึดติดและทุกข์ทรมานอยู่กับความสูญเสีย การฝึกฝนจิตให้เห็นความไม่เที่ยงนี้ ไม่ได้หมายความว่าเราจะเฉยเมยหรือไม่สนใจสิ่งต่างๆในชีวิต แต่หมายถึงการมีความสมดุล เรายังคงดูแลสิ่งที่เป็นหน้าที่ของเราให้ดี ยังคงรักและห่วงใยคนที่เรารัก ยังคงทำงานและสร้างสรรค์สิ่งดีๆ แต่เราทำทั้งหมดนี้ด้วยใจที่เบา ด้วยความเข้าใจว่าทุกอย่างมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง และนั่นเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต การเห็นความไม่เที่ยงเป็นการสร้างบุญอย่างยิ่งใหญ่ เพราะมันทำให้เราเลิกสร้างกรรมที่มาจากความโลภ ความโกรธ และความหลง เมื่อเราไม่ยึดติด เราก็ไม่โลภ เมื่อเราไม่คาดหวังว่าสิ่งต่างๆต้องเป็นอย่างที่เราต้องการ เราก็ไม่โกรธเมื่อมันไม่เป็นไปตามนั้น และเมื่อเราเห็นความจริงของสรรพสิ่ง เราก็ไม่หลงในสิ่งเหล่านั้น จิตใจที่เบาสบายไม่ยึดติด คือจิตใจที่เต็มไปด้วยพลังบวกและความสงบ เป็นจิตใจที่พร้อมจะรับกับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ เป็นได้หรือเสีย เราสามารถเผชิญกับมันได้ด้วยใจที่มั่นคงและสงบ เมื่อเราเริ่มปฏิบัติตามหลักนี้ เราจะพบว่าชีวิตของเราค่อยๆเปลี่ยนไป เราจะหยุดวิ่งไล่ตามสิ่งที่ไม่แน่นอน หยุดกังวลกับอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น หยุดเสียใจกับอดีตที่ผ่านไปแล้ว เราจะเริ่มอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น ทำหน้าที่ของเราในปัจจุบันให้ดีที่สุด ด้วยใจที่เบาสบาย ไม่ยึดติดกับผลที่จะเกิดขึ้น การเห็นความไม่เที่ยงนี้เองที่เป็นรากฐานของความสงบที่แท้จริง เป็นหนทางสู่ความเป็นอิสระของจิตใจ ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใด มีอะไรหรือไม่มีอะไร เพราะความสุขของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกอีกต่อไป แต่ขึ้นอยู่กับความเข้าใจและความสงบภายในใจของเราเอง นี่คือบุญใหญ่ที่เราสามารถสร้างให้กับตัวเองได้ บุญที่เกิดจากปัญญา จากการเห็นความจริงของชีวิต บุญนี้จะติดตัวเราไป เป็นที่พึ่งที่แท้จริงในชีวิต มากกว่าทรัพย์สินใดๆที่เราสะสมไว้ เพราะทรัพย์สินทั้งหลายล้วนไม่เที่ยง แต่ปัญญาที่เกิดจากการเห็นความจริงนี้ จะเป็นแสงสว่างนำทาง ให้เราก้าวผ่านความมืดมนของชีวิตไปได้ ในชีวิตประจำวัน เรามักจะเห็นตัวอย่างของการยึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่รอบตัว บางครั้งเราตื่นขึ้นมาในวันหนึ่ง แล้วรู้สึกเศร้าโดยไม่รู้สาเหตุ หรือบางครั้งเรารู้สึกหงุดหงิดง่ายขึ้น โดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน นั่นเป็นเพราะอารมณ์ของเราก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเช่นกัน แต่เรามักจะพยายามควบคุมมัน พยายามทำให้อารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลา และเมื่อทำไม่ได้ เราก็รู้สึกผิดหวังและทุกข์ใจ การเข้าใจว่าแม้แต่อารมณ์ก็ไม่เที่ยง จะช่วยให้เราไม่ยึดติดกับมันมากเกินไป เมื่อเราเศร้าเรารู้ว่ามันจะผ่านไป เมื่อเรามีความสุข เราก็รู้ว่ามันจะเปลี่ยนไปเช่นกัน การมีความเข้าใจนี้ทำให้เราไม่ลอยไปกับอารมณ์ ไม่ให้อารมณ์มาบงการชีวิตของเรา เราสามารถอยู่กับอารมณ์นั้นได้อย่างสงบ โดยไม่ต้องต่อต้านหรือยึดติดกับมัน หลายคนมักจะยึดติดกับความคิดเห็นของตัวเอง เมื่อเรามีความเชื่อหรือความคิดเห็นเรื่องหนึ่ง เรามักจะยึดมั่นในมัน จนไม่สามารถเปิดใจรับฟังมุมมองอื่นได้ เมื่อมีคนมาโต้แย้งหรือไม่เห็นด้วยกับเรา เราก็รู้สึกโกรธ รู้สึกว่าถูกทำร้าย แต่ถ้าเราเข้าใจว่า แม้แต่ความคิดของเราเองก็ไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงได้ตามประสบการณ์และความเข้าใจที่เพิ่มขึ้น เราก็จะสามารถรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นได้ ด้วยใจที่เปิดกว้างมากขึ้น ความงามของร่างกายก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนยึดติดกันมาก โดยเฉพาะในยุคสมัยที่มีการเปรียบเทียบกันผ่านสื่อสังคมออนไลน์ หลายคนใช้เวลาและเงินทองมากมาย เพื่อรักษาความงาม เพื่อให้ดูอ่อนเยาว์ เพื่อให้ได้รับการยอมรับจากผู้อื่น แต่ความจริงก็คือ ร่างกายนี้ต้องแก่ชราไปตามธรรมชาติ ไม่มีใครหนีพ้นได้ การยึดติดกับความงามภายนอกจะทำให้เราทุกข์ เมื่อเห็นว่าตัวเองเริ่มแก่ขึ้น เริ่มมีริ้วรอย เริ่มมีผมหงอก แต่ถ้าเราเข้าใจว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยง เราก็จะดูแลมันด้วยความรับผิดชอบ แต่ไม่ยึดติดกับความงามของมัน เราออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ใช่เพื่อให้งามที่สุด แต่เพื่อให้ร่างกายนี้ใช้งานได้ดี สามารถทำหน้าที่ของมันได้อย่างเต็มที่ในช่วงเวลาที่เรามีมัน และเมื่อมันเริ่มเสื่อมโทรม เราก็รับรู้และยอมรับความจริงนั้นด้วยใจที่สงบ ในพุทธประวัติมีเรื่องเล่าที่สะท้อนเรื่องความไม่เที่ยงได้อย่างลึกซึ้ง ครั้งหนึ่งมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่ากิสาโคตมี ลูกชายของนางเสียชีวิตเมื่อยังเล็ก นางโศกเศร้ามาก อุ้มศพลูกไปทั่วหมู่บ้าน ขอร้องให้คนช่วยรักษาลูกของนาง มีคนบอกนางให้ไปหาพระพุทธเจ้า เมื่อนางไปถึง พระพุทธเจ้าตรัสว่าจะช่วยได้ แต่นางต้องหาเมล็ดมะขามให้ได้จากบ้านที่ไม่เคยมีคนตายเลย นางกิสาโคตมีจึงเดินไปตามบ้านต่างๆ ถามว่าบ้านนี้เคยมีคนตายหรือไม่ ทุกบ้านที่นางไปถาม ต่างบอกว่าเคยมีคนตายแล้ว บ้างก็เสียพ่อ บ้างก็เสียแม่ บ้างก็เสียลูก เสียสามี เสียภรรยา เมื่อนางเดินไปเรื่อยๆ นางก็เริ่มเข้าใจว่า ความตายเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต ไม่มีใครหนีพ้นได้ ไม่ใช่เฉพาะลูกของนางคนเดียวที่ต้องตาย นางจึงกลับมาหาพระพุทธเจ้า นำศพลูกไปฌาปนกิจด้วยใจที่สงบ และขอบวชเป็นภิกษุณี เรื่องราวของนางกิสาโคตะมีสอนเราว่า ความทุกข์จะจางหายไปเมื่อเราเห็นความจริงของชีวิต เมื่อเราเข้าใจว่าความตายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ว่าทุกคนที่เกิดมาต้องตาย เราก็จะสามารถปล่อยวางความยึดติดกับชีวิตที่ต้องพลัดพรากได้ ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เศร้า แต่เราจะไม่จมอยู่ในความเศร้านั้น จนไม่สามารถก้าวต่อไปได้ การเห็นความไม่เที่ยงนี้ช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ามากขึ้น เมื่อเรารู้ว่าเวลาที่เรามีกับคนที่เรารักมีจำกัด เราก็จะใช้เวลานั้นอย่างมีคุณค่า ไม่เสียเวลาไปกับการทะเลาะเบาะแว้ง ไม่เสียเวลาไปกับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่สำคัญ เราจะให้ความสำคัญกับการอยู่ร่วมกันด้วยความรักและความเข้าใจ เราจะพูดคำดีๆกัน ทำสิ่งดีๆให้กัน เพราะเรารู้ว่าวันนี้อาจเป็นวันสุดท้ายที่เราได้อยู่ด้วยกัน เมื่อเรารู้ว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยง เราก็จะใช้มันในทางที่ดี ใช้มันทำประโยชน์ให้กับตัวเองและผู้อื่น ไม่ทำร้ายตัวเองด้วยการกินของไม่ดี ดื่มสิ่งเสพติด หรือใช้ชีวิตอย่างประมาท เราจะดูแลร่างกายนี้ให้ดี เพื่อให้มันสามารถเป็นเครื่องมือในการสร้างบุญ สร้างกุศลได้นานที่สุด เมื่อเรารู้ว่าทรัพย์สินไม่เที่ยง เราก็จะใช้มันอย่างคุ้มค่า ไม่สะสมมากเกินความจำเป็น แต่จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ แบ่งปันให้ผู้ที่ขาดแคลน ทำบุญทำทาน สร้างสิ่งดีๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคม เงินทองที่เราสะสมไว้อาจหมดไปได้ แต่บุญที่เราสร้างจะติดตัวเราไปตลอด การปฏิบัติตามหลักนี้ไม่ใช่เรื่องยาก เริ่มต้นได้จากการสังเกตตัวเองในชีวิตประจำวัน สังเกตว่าเรายึดติดอะไรบ้าง อะไรที่ทำให้เราทุกข์เมื่อไม่ได้หรือสูญเสียไป แล้วถามตัวเองว่า สิ่งนั้นเที่ยงหรือไม่เที่ยง เราสามารถควบคุมมันได้หรือไม่ มันคือตัวตนของเราจริงๆ หรือไม่ เมื่อเราถามคำถามเหล่านี้อยู่เรื่อยๆ เราจะเริ่มเห็นว่าไม่มีอะไรเที่ยง ไม่มีอะไรที่เราควบคุมได้อย่างแท้จริง และไม่มีอะไรที่เป็นตัวตนของเราจริงๆ ทุกอย่างมาและไป เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เมื่อเราเห็นความจริงนี้ชัดเจนขึ้น จิตใจของเราก็จะค่อยๆคคลายความยึดติดลงทีละน้อย การคลายความยึดติดนี้จะทำให้ชีวิตของเราราบรื่นขึ้นมาก เราจะไม่ขัดแย้งกับความเป็นจริงอีกต่อไป ไม่พยายามให้สิ่งที่ไม่เที่ยงนั้นเที่ยง ไม่พยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เราจะยอมรับในสิ่งที่เป็นอยู่ ทำในสิ่งที่ควรทำด้วยความตั้งใจ แต่ไม่ยึดติดกับผลที่จะเกิดขึ้น การปล่อยวางความยึดติดไม่ได้หมายความว่าเราจะเฉยเมยหรือไม่รับผิดชอบ แต่หมายถึงการทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด โดยไม่ผูกใจไว้กับผล เราทำงานอย่างเต็มที่ แต่ไม่กังวลว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ เรารักคนที่เรารัก แต่ไม่ยึดติดว่าพวกเขาจะต้องอยู่กับเราตลอดไป เราดูแลสุขภาพของเรา แต่ไม่กลัวความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือความตาย ชีวิตที่ปราศจากการยึดติด คือชีวิตที่เบา ชีวิตที่เป็นอิสระ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบและความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ได้มาจากการมีหรือได้ในสิ่งต่างๆ แต่มาจากการไม่ต้องการ การไม่ยึดติด การรู้จักพอ และการมีจิตใจที่เป็นอิสระจากกิเลสทั้งหลาย เมื่อเราเดินบนหนทางนี้ เราจะพบว่าชีวิตมีความหมายมากขึ้น เรามีเวลาให้กับสิ่งที่สำคัญจริงๆ มีพลังในการช่วยเหลือผู้อื่น มีความเข้าใจและเมตตาต่อทุกชีวิต เราจะรู้สึกเบาสบาย ไม่มีภาระหนักอึ้งในใจ และสามารถนอนหลับอย่างสนิทในทุกคืน เพราะเรารู้ว่าเราได้ทำในสิ่งที่ควรทำแล้ว และเราไม่มีอะไรต้องยึดติดหรือกังวล ในการใช้ชีวิตประจำวัน มีแนวทางง่ายๆที่เราสามารถนำมาปฏิบัติเพื่อฝึกฝนจิตให้เห็นความไม่เที่ยง และคลายความยึดติดลงทีละน้อย แนวทางเหล่านี้ไม่ซับซ้อน ไม่ต้องใช้เวลามาก แต่หากทำอย่างสม่ำเสมอ จะสร้างผลที่ยิ่งใหญ่ต่อจิตใจและชีวิตของเรา แนวทางแรกคือการฝึกสติในชีวิตประจำวัน การมีสติคือการรู้ตัว รู้เท่าทันสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ เมื่อเราทำอะไร เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไร เมื่อเราคิดอะไร เรารู้ว่าเรากำลังคิดอะไร เมื่อเรารู้สึกอะไร เรารู้ว่าเรากำลังรู้สึกอะไร การมีสติอย่างต่อเนื่องนี้จะทำให้เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของสรรพสิ่งได้ชัดเจนขึ้น ลองสังเกตลมหายใจของเราสักครู่ เราจะเห็นว่าลมหายใจเข้าออกไม่เหมือนกันเลยในแต่ละครั้ง บางครั้งลึก บางครั้งตื้น บางครั้งยาว บางครั้งสั้น ลมหายใจที่เราหายใจเข้าในนาทีนี้ ไม่ใช่ลมหายใจเดียวกับที่เราหายใจเข้าในนาทีที่แล้ว นี่คือความไม่เที่ยงที่เกิดขึ้นในทุกๆวินาทีของชีวิต เมื่อเรามีสติกับการกิน เราจะเห็นว่าอาหารที่เรากินนั้นเปลี่ยนแปลงรสชาติไปในปากของเรา คำแรกอาจหวาน แต่คำต่อไปอาจเค็มหรือเปรี้ยว ไม่มีรสชาติใดคงอยู่ถาวร เมื่อเรามีสติกับการเดิน เราจะเห็นว่าแต่ละก้าวไม่เหมือนกัน บางก้าวเบา บางก้าวหนัก ร่างกายปรับสมดุลอยู่ตลอดเวลา การมีสติในชีวิตประจำวันนี้ จะช่วยให้เราเห็นความไม่เที่ยงในทุกสิ่ง และเมื่อเราเห็นบ่อยๆเข้า จิตของเราก็จะคุ้นเคยกับความเปลี่ยนแปลง จะไม่แปลกใจหรือต่อต้านเมื่อสิ่งต่างๆเปลี่ยนไป เราจะยอมรับและปรับตัวได้อย่างราบรื่น แนวทางที่สองคือการฝึกความกตัญญูและการระลึกถึงพระคุณ เมื่อเราระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อนฝูง และผู้มีพระคุณต่อเรา เราจะเห็นว่าทุกสิ่งที่เรามีในวันนี้ ล้วนมาจากความเมตตาและความช่วยเหลือของผู้อื่น ร่างกายนี้มาจากพ่อแม่ ความรู้มาจากครู อาหารการกินมาจากเกษตรกร เสื้อผ้ามาจากช่างตัดเย็บ ทุกสิ่งล้วนเกี่ยวเนื่องกัน การเห็นความเกี่ยวเนื่องนี้จะช่วยให้เราเห็นว่า ไม่มีอะไรที่เป็นของเราโดยแท้จริง ทุกสิ่งมาจากส่วนรวมและจะกลับไปสู่ส่วนรวม เราเป็นเพียงผู้รับช่วงมาใช้ชั่วคราวเท่านั้น การเห็นแบบนี้จะทำให้เราไม่ยึดติดกับสิ่งของ และจะมีจิตใจที่พร้อมจะแบ่งปันให้ผู้อื่นมากขึ้น แนวทางที่ 3 คือการทำบุญให้ทาน การให้เป็นการฝึกจิตให้คลายความยึดติด เมื่อเราให้สิ่งของออกไป เราก็กำลังบอกกับจิตของเราว่า เราไม่ได้ยึดติดกับมันมากนัก เราพร้อมที่จะปล่อยวางมันได้ การให้ไม่จำเป็นต้องให้มากหรือให้ของมีค่า แต่ให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ให้ด้วยความเต็มใจ ไม่คาดหวังผลตอบแทน การให้อาจเป็นการให้ทรัพย์ ให้อาหาร ให้เสื้อผ้า หรืออาจเป็นการให้เวลา ให้กำลังใจ ให้คำปรึกษา ให้รอยยิ้ม ทุกการให้ล้วนเป็นบุญที่จะทำให้จิตใจของเราอ่อนโยนและเบาสบายขึ้น และเมื่อเราคุ้นเคยกับการให้ เราจะพบว่าการปล่อยวางสิ่งต่างๆในชีวิตง่ายขึ้นมาก นอกจากการให้ทรัพย์แล้ว การให้อภัยก็เป็นการให้ที่สำคัญมาก เมื่อเรายึดติดกับความโกรธ ความแค้น หรือความไม่พอใจที่มีต่อผู้อื่น เราก็กำลังสร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง การให้อภัยคือการปล่อยวางความรู้สึกเหล่านั้น ไม่ใช่เพื่อคนที่ทำผิดต่อเรา แต่เพื่อตัวเราเอง เพื่อให้จิตใจของเราเบาและเป็นอิสระ การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราต้องลืมหรือยอมรับสิ่งที่ไม่ดี แต่หมายถึงการไม่ให้เหตุการณ์ในอดีตมาครอบงำใจของเราในปัจจุบัน เราจดจำบทเรียน แต่ปล่อยวางอารมณ์ที่เจ็บปวด เราเรียนรู้ที่จะระวัง แต่ไม่แบกความโกรธไว้ในใจ การดูแลสุขภาพกายและใจก็เป็นส่วนสำคัญของการปฏิบัติธรรม เมื่อร่างกายแข็งแรง จิตใจก็จะแจ่มใส และพร้อมที่จะเห็นความจริง การออกกำลังกาย การกินอาหารที่มีประโยชน์ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ล้วนเป็นการสร้างบุญให้กับตัวเอง เป็นการดูแลเครื่องมือที่เราจะใช้ในการทำความดี และสร้างบุญกุศล การดูแลจิตใจก็เช่นกัน เราควรหลีกเลี่ยงสิ่งที่จะทำให้จิตใจเศร้าหมอง เช่น การดูข่าวร้าย การฟังเรื่องราวที่ก่อให้เกิดความโกรธหรือความกลัว การพูดคุยเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ แทนที่จะทำเช่นนั้น เราควรหันมาอ่านธรรมะ ฟังธรรมะ สนทนากับคนดีๆ ที่จะช่วยเติมพลังบวกให้กับเรา การรักษาศีลก็เป็นรากฐานสำคัญของการปฏิบัติธรรม ศีลห้าที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ และไม่ดื่มสุราเมรัย การรักษาศีลทำให้เรามีจิตใจที่สะอาด ไม่มีความผิด ไม่มีความกลัว มีความมั่นใจในตัวเอง และเมื่อจิตใจสะอาด การเห็นความจริงของชีวิตก็จะชัดเจนขึ้น นอกจากนี้การเจริญเมตตาภาวนาก็เป็นการฝึกที่ดี การส่งความรักและความปรารถนาดีไปยังทุกชีวิต รวมถึงตัวเราเองด้วย จะช่วยทำให้จิตใจอบอุ่นและไม่ยึดติด เมื่อเรามีเมตตา เราจะไม่โกรธง่าย ไม่แค้นง่าย และไม่ยึดติดกับตัวตนของเราเองมากเกินไป เพราะเราเห็นว่าทุกคนล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน ทุกคนต้องการความสุข ไม่มีใครอยากทุกข์ สิ่งสำคัญที่สุดคือการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องที่ทำวันเดียวแล้วจะเห็นผลทันที แต่เป็นเรื่องของการสะสมเล็กสะสมน้อย วันละนิด วันละหน่อย เหมือนการหยดน้ำใส่โอ่ง หยดวันนี้ หยดพรุ่งนี้ สักวันหนึ่ง โอ่งก็จะเต็ม การปฏิบัติธรรมก็เช่นกัน ฝึกวันนี้ ฝึกพรุ่งนี้ สักวันหนึ่ง จิตใจของเราก็จะบรรลุถึงความสงบและความเป็นอิสระ อย่าท้อแท้หากยังไม่เห็นผล อย่าหมดหวังหากยังไม่สามารถปล่อยวางได้ การเปลี่ยนแปลงจิตใจต้องใช้เวลา ต้องใช้ความอดทนและความมุ่งมั่น แต่ทุกครั้งที่เราพยายาม ทุกครั้งที่เราตั้งใจปฏิบัติ เราก็กำลังสร้างบุญ กำลังก้าวไปในทางที่ดีขึ้น แม้จะช้า แต่เรากำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างแน่นอน ในทุกๆวัน ถ้าเราสามารถระลึกได้ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง และเราไม่ควรยึดติดกับสิ่งเหล่านั้น ก็นับว่าเราได้สร้างบุญแล้ว นั่นคือบุญที่เกิดจากปัญญา จากการเห็นความจริง บุญนี้จะนำพาเราไปสู่ความสงบ ความเป็นสุข และความเป็นอิสระอย่างแท้จริง ชีวิตที่มีความเข้าใจในความไม่เที่ยง คือชีวิตที่เบา ไม่มีภาระหนักอึ้ง ไม่มีความกังวลมากมาย เพราะเรารู้ว่าทุกอย่างมาและไป เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แต่ไม่ผูกใจไว้กับผล เราใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ แต่ไม่ยึดติดกับชีวิต เราอยู่ในโลกนี้ แต่ไม่ให้โลกครอบงำจิตใจของเรา คืนนี้ก่อนที่เราจะนอนหลับ ลองนึกถึงสิ่งที่เราได้ยินวันนี้ ระลึกถึงความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง แล้วปล่อยวางทุกสิ่งที่เราเคยยึดติด ไม่ว่าจะเป็นความกังวล ความโกรธ ความเศร้า หรือแม้แต่ความสุข ปล่อยให้มันไหลผ่านไป เหมือนน้ำที่ไหลผ่านมือของเรา ขอให้ทุกท่านมีจิตใจที่เบาสบาย ปราศจากการยึดติด และเต็มไปด้วยความสงบในทุกลมหายใจ หากเรื่องราววันนี้ทำให้รู้สึกดีขึ้น อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆที่อาจต้องการฟังธรรมะด้วย และติดตามช่องสู่ความสงบด้วยธรรม เพื่อรับฟังเนื้อหาดีๆในคราวหน้า พบกันใหม่ในธรรมะคราวหน้า สวัสดีครับ